สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ ช่วงนี้นะครับหลายๆคนถามว่าหลังจากจบเกมการแข่งขัน VNL 2022 แต่ละคนไปอยู่ที่ไหน นักวอลเลย์บอลหญิงไทยทำอะไรกันบ้าง วันนี้แอดมินก็จะมาเฉลยให้รู้กันนะครับ โดยทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย เข้ารับการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะครับ ณ อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย ก่อนที่พวกเขาจะกลับเข้าแคมป์เตรียมตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมการแข่งขัน AVC ครับ แล้วก็ตามด้วย World Championship หรือว่าชิงแชมป์โลกนะครับ ซึ่งบรรยากาศการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายเนี่ย โอ้โห ได้อรรถรสมากๆ แต่ละคนเนี่ย น้ำส่งน้ำเสียงมาเต็ม ไปดูบรรยากาศกันเลยครับ
นะคะสู้เขาค่ะสาว สู้เขาค่ะ เออ ไอ้ ไอ้เบม
เอ้าไห้เสย